คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อการศึกษาของวิชากฎหมายปกครองเท่านั้น มิได้มีเจตนาลบหลู่การกระทำของเจ้าหน้าที่และผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
Jungle. Audio Jungle.
ญาติโวย ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ วิสามัญบังบัส ทั้งที่ยกมือไหว้ขอร้องชีวิต ยันเอาผิดให้ถึงที่สุด จังหวัดนครราชสีมา ญาติไม่พอใจที่ตำรวจวิสามัญ ชี้ทำเกินกว่าเหตุ น้องสาวอ้างพี่ชายมีมีดเพียงเล่มเล็กแค่เล่มเดียว และได้ชูมือทั้งสองข้างยกมือไหว้ขอร้องชีวิต แต่ก็ยังโดนยิง ชาวบ้านนับร้อยไม่พอใจ รุมล้อมตำรวจนานกว่าสองชั่วโมง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตำรวจกองปราบปรามได้วิสามัญฆาตกรรมนายเจริญศักดิ์หรือบังบัส อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ต้องหาในคดียาเสพติด เสียชีวิตในสวนยางพาราหมู่ที่ สาม ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์อย่างน้อย สาม คนมองว่า เจ้าหน้าที่กระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ เนื่องจากนายเจริญศักดิ์ไม่มีอาวุธที่ร้ายแรงที่จะมาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ได้ ในมือมีมีดเล่มเล็กเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งเล่มเท่านั้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ทำการจับกุมนั้นมีนับสิบคน น่าจะจับกุมตัวนายเจริญศักดิ์ได้โดยง่าย แต่เจ้าหน้าที่กลับใช้อาวุธปืนยิงในขณะที่นายเจริญศักดิ์ชูมือทั้งสองข้างขึ้นและยกมือไหว้ขอร้องชีวิต ด้านนางสาวเมนี่ อายุ ยี่สิบหก ปี น้องสาวของนายเจริญศักดิ์กล่าวว่า ได้เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูเห็นรถเจ้าหน้าที่จอดอยู่ และเห็นนายเจริญศักดิ์พี่ชายชูมือทั้งสองข้าง โดยไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้น มีเพียงแค่มีดเล่มเล็กมากที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย แต่เจ้าหน้าที่ยิงโดยที่พี่ชายได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ก่อนที่จะไปสิ้นใจในสวนยางพาราบ้านญาติ แต่ทางด้านครอบครัวยืนยันว่าจะดำจะดำเนินการกับตำรวจคนที่ยิงพี่ชายให้ถึงที่สุด และเรียกร้องให้พี่ชายได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยตำรวจคนที่ก่อเหตุจะต้องได้รับโทษในการกระทำครั้งนี้เช่นกัน ซึ่งพี่ชายถูกยิงตายแล้ว ตำรวจได้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแม้แต่ชิ้นเดียว แม้กระทั่งยาบ้าสักเม็ดก็ไม่มี จึงขอเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ และอยากให้ตำรวจทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมา มิใช่ทำกับชาวบ้านแบบไม่มีทางสู้แบบนี้
ยิงมันระยะหนึ่งเม็ดยิงไปจากข้างล่าง
อืม
ซึ่งทำมีโรบใต้เรียบร้อย คนที่ยิง
อืม
พอยิงเสร็จเก่า ทีมเรียบว่ากระใต้โรบไปเรียบร้อย
อืม
นั่น
เห็นในกล้องวงจรปิด
ไม่ครับ
เห็น
พี่น้องก็โยเต็มเม็ดกลางวันนั่น
อืม
มันไม่มีอะไรนะมันจกมือโจมแล้ว เพราะมันเกี่ยวโยงกับยาเสพติดรายใหญ่
อืม
ผมก็รู้มาตามนี้นะ
บทสรุป จากการกระทำของเจ้าหน้าที่ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น
Audio Jungle.